สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
Mhm.
เก่งจัง สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนมาทานมื้อเช้าด้วยกันค่ะ สวัสดีพี่ๆสิ
กินนุ
กินอะไรคะ
มากันมากะ
แม่กินแล้วค่ะ
Nochmal Honig drauf machen.
แม่กินแล้วค่ะ
Hier, Papa, und hier, und hier, hier und hier.
So, machen wir hier erst.
ว้าวมากินนะนี่
เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกิน
ทำไม
กินขนมปังก่อนค่ะ
Ich mach das die.
<laughs>
Ich muss
Mhm.
ich mach das. Ah.
Ja. So. Okay.
หามุมกล้องให้ไม่ได้สักที เฮ้ย อร่อยไหมคะ ให้พี่ๆกินด้วยค่ะ
Und jetzt legst du es wieder hin.
Ich.
เป็นหวัดนั่นน่ะเสียง
Papa.
เป็นหวัด
Mhm. Mhm.
ตัวอุ่นเมื่อวาน เมื่อคืนนี้ให้กินยาไป2 รอบ ก่อนนอนแล้วก็กลางดึก กินยาลดไข้ ตัวก็เลยเย็นลงค่ะ ตอนนี้ตัวไม่อุ่นแล้วก็แต่ว่ายังมีน้ำมูกอยู่ พี่แก้มตื่นหรือยัง
พี่แก้ม
พี่แก้มไหนยังไม่ตื่น
พี่แก้มเดินแล้ว
ตื่นอยู่ไหน
พี่แก้มอักบะ
Ist sie aufgemacht? Ich habe sie noch nicht gehört.
โอ้ดู
Nicht.
เซลีน่า
Mhm. <laughs>
ทำไมอาชึกอาชึก
Mhm. Musst du ein bisschen husten heute? Okay, abbeißen.
เช็ดปากด้วยลูก
<laughs> Ja.
เช็ดแล้วนะเช็ดปากด้วยค่ะ
Komm, ich mach's.
Ich hab schon.
Fast, ja.
Meine Mund auch.
Deinen Mund auch. Warte. Warte, hier noch.
เฮ้ย
Wenn du hustest oder niest, musst du die Hand vor dem Mund machen.
จับดีๆลูกจับดีๆ กัดดีๆอ่ะ
Nochmal abbeißen.
โอ้ยเก่งจังเลย คนเก่ง นอนหลับสบายไหมเมื่อคืนเซรีน่า นอนหลับสบายดีไหมคะ
ก็
ฝันไหม
ค่ะ
ฝันว่าอะไร
ฝัน ป๊าป๊า
Was?
<laughs> มัวละมัวละเซรีน่า
Hm? Dann machen wir nochmal Honig drauf.
Hä? Was du?
Soll ich abbeißen? Oder willst
Nein.
erst du abbeißen? Nicht so groß.
กัดธรรมดาหรือกัดไม่ต้อง
<laughs>
Nochmal Honig drauf.
อืม
Hm?
Nochmal Honig drauf.
Da ist noch Honig drauf. Kannst du nochmal abbeißen und dann machen wir wieder Honig drauf.
อืมไม่เอาเท้าไปอย่างนั้นนะลูก
Hm.
อย่าเอาเท้าไปถีบอย่างนั้น
Oh, bin ich aufgewacht.
Was? Soll ich sie mal aufwecken?
Mhm.
อืม
Bleib du hier? Du bist ja noch am Frühstücken.
Papa, Kiki. Kiki.
อืม
Hm?
Kiki, Papa.
อะไรลูก
Sie.
Kiki.
อืม
Nein.
ให้ป๊าป๊าไปไหน Wo gehst du?
König aufwecken.
โอ้ให้ป๊าป๊าไปปลุกพี่แก้ม พี่การปลุกลูก
Guten Morgen, Pemika. Zeit zum Aufstehen.
Hä?
Aufstehen, du Langschläfer.
ลูกสาวยังไม่ยอมตื่น มาลงมาลูกสายแล้วค่ะ8 โมงกว่าแล้วลูก ตรงนี้นะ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  พี่แกตื่นหรือยัง
ไปกันตื่นเลี้ยว
ตื่นแล้วเหรอคะ
ค่ะ
ยังเลย
ตื่น
นั่งดีๆอย่าโดนกองผ้าแม่นะเอาไว้รีดตรงนั้นแหละ
Was war das?
Weiß nicht.
Was ist das?
Das ist Karton vom Umzug. Die müssen wir noch aufräumen, aber brauchen wir erst noch ein bisschen Platz im Keller.
Hä, wieso?
Weil wir da alles vollgestellt haben.
Hä?
Und jetzt ist es etwas schwierig.
Nochmal abbeißen.
จะไปไหนคะ
ฮาเบล่า
ฮะ
ฮาเบล่า
ไปหมดเหรอ สวัสดีค่ะหรือยังคะ
สวัสดีค่
สวัสดี
จะ
ะ
ค่ะ
โอ้ยแกสวัสดีค่ะอีกแล้วเหรอเมื่อเช้าก็สวัสดีค่ะแล้วหนูน่ะ หนูสวัสดีค่ะ ทุกครั้งที่แม่เปิดกล้องเลยเหรอคะ
มาลาลิซ่า
ลิซ่าเต็มหน้าเลย เอ้ย
ลิซ่า
ไป
Ja.
ไป สะพายกระเป๋าเอง ให้พี่แก้มสะพายก็ไม่เอาป้าแก้มเดินไปเลย
Kann ich ziehen.
แล้วก็ไม่
Nein.
ไปเดินดีๆลูกไป
Ja?
บลาบลาบลา
กระเป๋าก็หนักกันนะมีขวดนมกับขวดน้ำมาเอากระเป๋ามา มาเร็ว มาเอามาให้แม่ เอา โอ้ย ป้าขึ้นรถ
หนูทำอันนี้นะคะ
เออ มา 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 หนูจะทำอะไรคะ หนูจะเอาใส่ไว้ข้างหลังเหรอ
Soll ich einladen?
Kannst du mir?
Kann ich dir helfen?
Nein, ich kann nicht helfen.
Ah, die machen wir vorne rein.
เอาใส่ในรถลูกเอาใส่ไว้ในรถ
Komm. Wenn du Milch willst, dann kannst du nämlich daneben.
ก็อยากใส่ตรงนี้เนาะไป
Ist heute Freitag?
ไป
Ja.
เออ ไปขึ้นรถค่ะ อยากเอาใส่เอง ค่ะแม่อ้อขออนุญาตตอบคำถามท่านผู้ชมนะคะ มีท่านผู้ชมถามเข้ามาว่าพ่อบ้านเขาใส่กางเกงยีนเฉพาะตอนที่เราจะถ่ายคลิปกันหรือเปล่า หรือว่าเขาแต่งตัว เนี้ยบเรียบร้อยแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้ว ก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะ ที่ถามเข้ามาเนาะ ก็คือการแต่งตัวของป๊าป๊านะคะ เขาจะแต่งตัวแบบนี้เป็นปกติของเขาทุกวันอยู่แล้วค่ะ ตื่นเช้ามาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยค่ะ ตอนเช้าทุกเช้าเลยค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปเลยค่ะ ก็คือจะเป็นเสื้อยืดกางเกงยีนเนาะเวลาอยู่บ้านหรือว่าเวลาที่ไม่ได้ออกไปทำงานนะคะ จะเป็นเวลา สบายๆของเขาก็คือเสื้อยืดกางเกงยีนอย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนะคะเป็นปกติอยู่แล้ว ส่วนกางเกงขาสั้นก็ใส่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะใส่เป็นช่วงหน้าร้อน แต่ว่าช่วงนี้ก็คือหมดหน้าร้อนไปแล้วค่ะ การแต่งตัวก็จะเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นก็คือปกติ เสื้อยืดกางเกงยีนค่ะ <laughs> ส่วนเวลาออกไปทำงานนะคะป๊าป๊าก็จะใส่เสื้อทำงานที่มันเรียบร้อยอีกแบบนึงค่ะ เป็นเสื้อคอปกเชิ้ตนะเนาะแม่อ้อเรียกไม่ถูกอะค่ะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ถามเข้ามาค่ะ เซเลน่าอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ อีเคีย อยู่เคีย
Ja.
มาทำอะไรคะ
มา ที่ของกับ
ซื้ออะไรหนูซื้ออะไร
หนู ซื้อ
เก้าอี้
เก้าอี้
ซื้อเก้าอี้เหรอคะได้หรือยังคะ
ได้
ได้แล้วค่ะไปได้แล้วก็ไป
ไปดู
ไปเถอะ
เดี๋ยว
มาแล้ว
เทียนค่ะ Papa, Kerze drinne.
ให้น้องดูด้วย ระวังจะแตก
มีกลิ่นแอปเปิ้ล
Schau mal rein, Selina.
ไม่ใช่กินแอปเปิ้ลกินเค้กที่แม่จ๋าชอบค่ะ
ที่แม่จ๋า ชอบ
เอาวางเร็ว
Wieder hinmachen?
อันแต่แค่
Aus.
Ja.
เซลีนะ
Was soll ich anfangen?
ไปเถอะไปเถอะ
Ja.
กลับบ้านกันแล้วค่ะทุกคน สาวน้อยของเราง่วงจัดค่ะ วันนี้ไม่ได้นอนทั้งวันเลยค่ะ ออกมาตั้งแต่ตอนก่อนเที่ยงนะคะ ตอนนี้ก็จะบ่าย3 โมงแล้วค่ะ ขึ้นรถมาได้ก็หลับค่ะ ปกติเลยถ้าไม่ได้นอนกลางวันขึ้นรถปุ๊บหลับปั๊บเลยค่ะ เหนื่อยด้วยค่ะ เดินเดินตลอดเลยค่ะ ไม่ให้อุ้มไม่ให้อะไรเลยค่ะ เดินดูนั่นดูนี่ นี่ค่ะ สรุปอย่างที่เห็นค่ะ งั้นเราก็กลับบ้านกันค่ะทุกคน
ด้วย
ฮะทำอะไรนะคะ
เรื่องที่ด้วย
เล่นทิปถ้วย ฮะ โอ้นั่นโอ้นั่น
Das ist ein Fahrrad.
อ๋อ ใช่ไหมนั่นใช่ฟาราดไหมโอ้เก่งจังเลย ฟาราดภาษาไทยว่ายังไงลูก
Dieses
อุ้ยอันนั้นอะไร
Die ดอกไม้
ดอกไม้อันนั้นต้นคริสต์มาส
Das ist ein Blume.
ไอบูมเลย
Das ist
Rückst du mal nochmal hier?
ดูอะ
Nein, hier.
ค่ะป๊าป๊าไม่อยู่ค่ะตอนนี้ป๊าป๊าออกไปที่อพาร์ตเมนต์เก่าค่ะ เดี๋ยวเอากุญแจ ไปคืนเจ้าของบ้านเขาค่ะ มีนัดกับเขาวันนี้ตอน5 โมงเย็นค่ะ ก็ออกไปแล้วค่ะ เราก็อยู่บ้านกัน3คนแล้วเดี๋ยวแม่ออก็ทำกับข้าวรอค่ะ ส่วนตอนนี้ก็นั่งเล่นกับเด็กๆรอไปก่อนค่ะ
ตรงนี้มีลงซิงด้วย
ในนี้เซลีน่า <laughs> ในนี้เซลีน่าทำเสียงค่ะ
บูบูบู
อ่ะคนร้องเพลงอ่ะลูก
บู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 
เซน่า guck mal hier.
นี่คือผู้ชายเหรอ
Das ist ein Mann.
ผู้ใหญ่ผู้ชาย
Dies hier, das Mann. Was?
นี่
Was ist die Mache?
ทำอะไรกัน
Schau, die hat den langen Schlitz.
ลิ้นชักค่ะ
กำลั งประกอบตู้ค่ะ
So, der hat den langen Schlitz
น้องทำอะไร
und hat die 4 Bohrungen an der Seite und 2 hier.
หนูทำอะไรคะ
So wieder auf dem Bild.
Papa.
Ja.
เอาทำไม เปลี่ยน ชุดล่ะทำไมน้องเปลี่ยนชุด
Da muss man jetzt Schrauben reinmachen. Die mache ich dir, weil das ist nicht so einfach.
Auch?
Ich muss auch.
คนนั้นก็อยากช่วยอ่ะ
Du hilfst mir aber.
Ja?
Ich darf auch machen Schrauben.
Das mag ich nicht alleine machen, weil die macht man ganz schnell
Das kommt rein.
krumm rein und dann geht's nicht mehr. Dann ist kaputt.
ไม่ได้
อะไรคะ
Okay?
ไม่ได้
ไม่ได้
Dann müssen wir irgendwo anders erst üben mit Schrauben.
มาช่วยป๊า ป๊าทำอะไรคะ นี่ไหนดูแม่จะพาทำ
Es gibt so ein Werkzeug Set
Ja.
für Kinder.
ทำไมน้องเปลี่ยนชุดล่ะ
หนูเป็น
Selina, lass mal die Stifte da.
หนูให้น้องดู เพราะว่าน้องจะถอดเสื้อ
Lass die mal da drin,
อ๋อ
แล้วอัน นั้นก็ดี
sonst suchen wir die nachher.
Ich muss auch machen, Papa.
คนนี้อยากช่วยไหนดูไหนดูนี่ตรงไหนไหนเอาให้แม่ดูสิเดี๋ยวดูอันนี้ก่อนนี่ตรงนี้ลูกนี่ไงแย่รูนี้เร็วแย่แย่ดีๆจับดีๆ
อันนี้ได้
โอ้ยทำได้แล้วเหรอคะตบมือให้คนเก่งหรือยังคะ
เอาไว้ก่อน
เอาวางเบาๆวางเบาๆกินข้าวกันเสร็จเมื่อกี้ค่ะแม่เก็บของอยู่ในครัวสองคนนี่มาช่วยป๊าป๊าทำตู้ค่ะวันนี้พี่ไปซื้อของที่อีเกียมา
หนูทำด้วย ดู
เออหนูทำด้วยโอ้ดูดูดูโอ้โหเก่งจัง
ทำด้วย
วันนี้ก็เลยได้อันนี้ค่ะตู้เล็ก
ตรงนี้ด้วย
มาวางข้างเตียงค่ะเพราะว่าไม่มีที่วางของ
ตะคม
ก็เลยได้ตู้เล็กมากำลังจะประกอบกันค่ะ <laughs> ตู้หัวเตียง
Das war ich noch das rein.
แล้วก็ได้ขาโต๊ะให้น้องแก้มค่ะเดี๋ยวจะประกอบขาโต๊ะให้น้องแก้มด้วย
Ja.
พรุ่งนี้ค่ะป๊าป๊าบอกพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เหรอคะ โอเค
Hm?
Ich morgen
The teeth for Pemika
จะ Beine.
Ja, das machen wir dann zusammen.
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำวันนี้ดึกแล้วสองทุ่มครึ่งละ
Ja. Ja,
เดี๋ยวทำอันนี้ เสร็จ
da brauche ich mehr Zeit dafür.
อันนั้น หนัก
Das kommt das rein rein.
โอ้ยหยิบอะไรมาใส่ใหญ่เลยนั่นน่ะโอ้ยหยิบอะไรมาใส่ใหญ่เลย
Was ist los?
นี่ไงตรงนี้นี่ฝั่งนี้เห็นไหม
พ่อจ๋าพ่อมาทำอะไร
ป้าก็เจาะน็อตนั่นเด็ใส่น็อต
Papa,
Hm?
น้องมาทำอะไร
kannst du die Schaltung alleine machen?
Das hat
Wenn ich will, ja.
so kann so viel Blatt.
Ja.
อะไรนะคะพูด ใหม่สิ
Wenn du willst.
มันคืออะไร
Ja.
อันนี้เป็นของ
Warum willst du nicht mehr helfen?
เป็นของอะไรคะ
เป็นของที่ป๊าป๊าใส่
Mhm.
So noch 30 Minuten.
เขาเรียกว่าอะไรเหรอลูก
Schau. Jetzt legst du das nach unten, legst du das rüber,
ระวังมันจะหล่นนะลูกนะ
dann nach unten.
Das kommt da rein.
Mach weg, legst du nach dahin.
ช่วยกันใหญ่เลย เอ้าจะเสร็จไหมเนี่ยคนนี้มาช่วย ทำอะไรบุ
Und jetzt machen wir hier weiter.
ไปนับเอาถุงเท้ามาใส่ไปลูกไปเย็นเท้า
Ja. Muss man schauen, dass die Bohrungen außen sind.
ไปใส่ถุงเท้าค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้แม่ก็ต้องขอตัวลา ไปก่อนนะคะ
So, schau, das außen.
ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยค่ะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
Und
Please subscribe. Thank you. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.